สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions NOW ครับนำผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 นะครับ วันนี้จะไปกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ เป็นเกมระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC ครับพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ คุณชิตพลทรัพย์ขำผมอนุสรณ์ศิลปพันธ์ครับจากประเทศผู้ใหญ่ครับครับเกมเริ่มครับเป็นฝั่งทีมเยือนเคลียร์ก่อนนะครับ วันนี้ 3 แต้มของเจ้าถิ่นทำพวกเขานั้นมีโอกาสจะแซงหน้าอุทัยธานีไปอันดับที่ 8 ได้ครับ มาที่สยามแยบครับสยามเข้าในมา กลับมาณัฐพงศ์ครั้งหนึ่ง เอาโดนชวัฒน์แย่งไปได้ชาทิพย์เปิดเข้ามายังไม่ผ่านครับแถว 2 ยิงซัดลูกนี้หูย
โอ้
เฉียวเสาไปนิดเดียวครับโอ้โหกฤษดา
โห แรงจัดเลยครับลูกนี้มองแทบไม่ทันเนี่ยบอลล้นมาจากจังหวะที่ชลันทิพย์ครอสเข้ามาแล้วโดนหม่งสกัดนะครับ
โอ้ หยอดลึกมาลูกนี้ยังโขกไว้แล้วจังหวะจับได้พลิกหนีไม่ได้ครับมาราเดียวชาทิพย์โยกไปไหลคืนกลับมาแล้วซัดด้วยซ้ายนี่ครับติดบล็อกอีกครับซ้ำอีกทีก็โอ้โหหลุดไปเยอะเลยครับบอลปลิ้นเลย
โอ้โห
มา ทางนั้นโกมิสครับจอสุดท้าย
เนี่ยดูชนาทิพย์โยกแล้วโยกอีกครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนครับแล้วก็ จ่ายขวางมาให้ชินภัทรที่
หยอดแม่หยอดสอนกลับไปไม่ดีครับ แล้วก็จบครึ่งแรกจนได้ครับที่สมเกียรติ 80 พรรษานะครับ เปิดเข้ามาเอาบอลตกพื้นยังเคลียร์ได้ครับเคลียร์ไม่ขาดครับเดนิส แล้วจับได้โกมิสยิง 1-0 ครับโอ้โห เป็น จากนั้นเอเนียอาร์เดนของโกมิสครับยิงเข้าไป
บอลโค้งมาแล้วตรงนี้คือเหลี่ยมสกัดลำบากครับก็ช่วยกันมงต่อมาอีกทีในบอลไม่ไปไหนไกลแล้วก็เนี่ยครับกลายเป็นเข้าทางโกมิสแต่ต้องดูว่า จังหวะมงสกัดมาตรงนี้มีฟาวล์กันก่อนหรือเปล่าเพราะว่า NDIA นะ
แต่จังหวะยิงนี่เคลียร์ครับ
ใช่
ไม่มีปัญหา จังหวะนี้ครับที่ฟาวล์หรือเปล่า
โดน เตะเข้าใต้เข่า
นี่ครับก็ริบคืนครับเป็นการฟาวล์ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ สร้างความดีใจแฟนๆครับเจ้าถิ่น ยิงเลยตรงนี้อุ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ โอ้ค่อยมีลุ้นหน่อยครับโอ้เอ็นเดียเย่
มา ดันขึ้นมาเองจนได้ระยะนี้ประมาณ 30 หลาครับ
โอ้โห วันนี้ ไหลต่อมาอีกทีหนึ่ง อนุรักษ์ หยอดไป ดักไว้ครับมาทางแล้วยิงปั่นลูกนี้ 1-0 ครับโอ้โห มาจนได้ครับโอ้นัทนันครับ โอ้โห ยิงสวยจริงครับ
ทีเด็ดตัวสำรองนะครับ มีจังหวะเก็บตกหน้ากรอบโทษแล้วก็ยิงได้อย่าง perfect ครับ หยอดเข้าไปลูกนี้ก็พยายามแหย่สกัดออกมาครับของโกมิสแล้วก็ โอ้โห ดูครับ แต่งปุ๊บยิงปั๊บ ณัฐนันท์เบี้ยสำริดครับ
โอ้โห perfect ครับ ทุ่มมาครับครบแล้วครับ7 นาทีแล้วก็จบเกมเลยครับ ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาก็เป็นนครศรีธรรมราชได้ FC ครับทำสำเร็จเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไปได้1-0ครับ